เมื่อเราแข่งสร้างบ้านกับเพื่อนแต่จบที่การขโมยกัน เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
คะ เห็นนะคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะขโมยต่อหน้าต่อตา
ยังไม่ได้เอาอะไรเลยครับแค่ถือค้อนเฉยๆครับผม
มันเอาเตียงเราไปด้วยค่ะ
ขโมยครับ
อย่านะคะทำอะไรคะ
อะไรคะ
ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะยังอีกยังอีกใช่ไหมไปเลย ประตูหายค่ะ ชัดเจนมากนี้ อันนี้คือขโมยน่าเกลียดมากไม่ได้ค่ะ เห็นกับตาเลยอันเนี้ยคุณขโมยไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องขอคืนนะ เฮ้ยอะไรอะอะไร อะไรคะ
มาทำอะไรครับ ดูมีพิรุธนะฮะ
พี่รู้ไหมนะ ไม่เปล่าซะหน่อยใครพูดอะไรคะไม่มี
เขาไม่มาเดินย่ำแถวรั้วบ้านคนอื่นหรอกครับ
เออกลับบ้านดีกว่าวะ อารมณ์เสียกลับบ้านดีกว่าวะเออ
รั้วผมไปไหน
อะไร
The Bluetooth device is ready to pair.
รั้วผมอะไปไหน นี่ไง
อ้าวลอยไปไหนอะ
ดรอปดรอปดรอปมาเลยดรอปมาเลย
เออ เดี๋ยวเราจะใช้ของแรงนะคะ
กำแพงของพวกเรามันเอ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหนครับเนี่ย
ไม่มีหลักฐานนะคะเพราะฉันเดินฉันกำลังเดินกลับบ้านเฉย
นี่คุณพูดแบบนี้คุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคุณเอากำแพงผมไปเนี่ยอันนี้คือหลักฐานมัดตัวแล้วนะ
ๆหุยหิวข้าว
โอ้